ทั้งทังที่ทุกคนก็ต่างตื่นตระหนกเพราะจู่ๆระดับความยากของดันเจี้ยนก็เพิ่มขึ้นแต่เธอกลับดูนิ่งเฉยดูใจเย็นผิดปกติจะน่าแปลกใจฉันเริ่มรู้สึกเอะใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะดูสิเนี่ยฉันว่ามันต้องมีลับลมคมในอะไรอยู่แน่ๆถึงเธอจะบอกว่าตัวเองเป็นแค่พลเรือนธรรมดาก็เถอะแต่เธอรู้อะไรไหมสัญชาตญาณร,ระดับเอสของฉันมันบอกว่าไม่ใช่ แล้วไงแล้วไงนะหรอนั่นก็เพราะว่าสัญชาตญาณของฉันมันถูกต้องอีกแล้วยังไงล่ะ <laughs> เป็นไงสัญชาติญาณของฉันมันสมบูรณ์แบบไปเลยใช่ไหมคิดเอาไว้ไม่มีผิดเลยนี่นี่จากนี้ไปให้เรียกฉันว่านักสืบพวังฮอนนะ <laughs> เหลือเชื่อเกินไปแล้วล่ละนายถ้าเปิดเครื่องวิเคราะห์การสแสดงอารมณ์ทางสีหน้ามันจะต้องขึ้นบอกว่ามีความสุขร้อเอร์เซ็ชัวร์ ว้าวนักซื่อพวางฮอนใจหายใจความเสียเปล่าสินะนี่คงจะเป็นปฏิกิริยาของคนโง่ที่อวดฉลาดอย่างที่เขาว่ากันละมัง้งอะแต่มีอีกอย่างหนึ่งนะเพราะมันแปลกเอกมากๆเลยว้าวนี่เธอไม่มีพลังเวทเลยเหรอฉายาแรกของเธอคืออะไรกันแน่ฉันไม่คิดว่าเธอคือฮิดเลอร์หรือว่านักธนูหรอกนะเพราะมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ฮ้ตายสิ แค่มีไหวพริบดีก็น่ารำคาญจะตายอยู่แล้วใจเย็นก่อนใจเย็นเย็นไว้คิดอย่างเจ้าแห่งการหลบหนีเข้าไว้สินักดาบฉายาแรกของฉันก็คือนักดาบมือพิฆาตบักคโตไซเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ฉันเคยดูในทีวีตอนสมัยเด็กๆนะขอโทษนะเคยชินจังแต่ฉันขอยืมหน่อยนะนักดาบมือพิฆาตบักโตไซ แต่เธอไม่มีดาบนี่กำลังทำตัวเป็นนักดาบที่มีอดีตอันแสนเศร้าอยู่ดาบก็คืออาวุธเพลงดาบคือวิชาฆ่าคนไม่ว่าจะใช้คำพูดที่สวยหรูเพียงใดแต่ความจริงก็คือความจริงไม่ไมฉันไม่ได้หมายถึงเธอไม่มีดาบนะอุตส่าห์ใช้บทพูดคมคมแล้วก็ยังไม่มีผลอีกหรอมาได้จังหวะพอดีเลยเพื่อไม่ให้เต้งหู้สังเกตเห็นเราจะต้องใช้พลังเวทแค่นิดเดียวเท่านั้น ทำให้เหมือนเป็นการโจมตีทางกายภาพแล้วฟาดฟันออกไปเหมือนดาบนี่ไงเห็นไหมก็บอกแล้วว่าฉันเป็นนักดาบเอออย่าให้อาคติมาบดบังดาบของเจ้าสิไอ้เจ้างั่งลักษณะพิเศษปาฏิหาริย์ของตักกะอันแสนไร้สาระถูกเพิ่มเข้ามาแล้วน่าเหลือเชื่อจริงๆท่านซึ่งเป็นปรมาจารย์ดาบที่แข็งกร้ายิ่งนัก ข้าน้อยผู้นี้มองไม่เห็นแมแตรดาบของท่านเลยถึงจะได้ความสามารถพิเศษที่ไม่มีประโยชน์มาก็เถอะแต่มันก็น่าจะช่วยกลบเกลื่อนจุดอ่อนตรงนี้ได้ฉายาแรกของฮวานฮอนก็คือเจ้าแห่งความละโมบอืมถ้าราใช้ทักษะเราจะมองเห็นมันไหมนะว่าแต่บัตไตโซเนี่ยทำไมมันคุนค้นๆจังหวะจะว่าทักษะของเขาใกล้เคียงกับผู้วิเศษเหมือนกันอย่างของเราก็ไม่เชิงเพราะว่าเขาใช้เงาเพื่อเปิดประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกอสูรา แต่ยังไงมันก็ต่างจากผู้วิเศษหรือว่านักดาบลิบลับกันอยู่ดียิ่งไปกว่านั้นก็คือตอนนี้เขากำลังโดนคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกปั่นหัวอยู่นั่นสินะอย่าให้อคติมาบดบังดาบฉันคิดว่าตัวฉันเองก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเขาให้แล้วล่ะบัตโตไซอืมอืมว่าแต่ว่านักดาบที่มีทักษะสูงขนาดนี้ทำไมไม่มีใครรู้จักเลยล่ะหา จะว่าไปแล้วเธอก็เป็นฮิมซัมจิมเหมือนกันนี่แถมยังแข็งแกร่งด้วยก่อนหน้าเนี้ก็มีแค่ฉันคนเดียวเลยนี่นาที่พูดอยู่ฝ่ายเดียวถ้าเป็นฮิมซัมจิมเหมือนกันก็น่าจะพูดอะไรบ้างสิแต่นี่เธอกลับไม่พูดอะไรเลยแถมยังดูเหมือนไม่ได้ฟังอะไรเลยด้วยซ้ําจู่ๆเจ้าหมอนี้ก็ฉลาดขึ้นมาเฉยเลยแค่เราไม่ได้เบี้ยวตามก็จะถูกจับได้แล้วหรอไม่ได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้ด้วยสิแมวเปรดเธอเคยไปมาสมาแล้วไม่ใช่หรอ ถ้าไปที่นั่นเพื่อขอดูข้อมูลแล้วล่ะกก็ไม่มีทางที่มาจะปกปิดข้อมูลเอาไว้เลยนี่นะเพราะฉันเป็นคนพเนจรที่รักสันโดรก็เลยไม่มีที่อยู่หรือว่าไม่มีข้อมูลอะไรเงินเธอก็เปิดโหมดส่วนตัวในการจัดอันดับแรงเง้นหรอไม,ไ,มไม่นะทักษะของฉันไม่ได้ดีอะไรมากนักเลยก็เลยไม่ติดอันดับแรงนะอืมมันรู้สึกแปลกๆมืนเคยเห็นอะไรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยชื่อวางฮอนอายุ24ปี อาชีพหัวหน้าแก n งคนที่มีทักษะเก่งๆแบบนี้จะไม่มีใครรู้จักได้ยังไงนี่มันไม่ต่างอะไรกับผีเลยไม่ใช่หรอเขาไม่ใช่นะสิฉันตั้งใจจะทำให้มันเป็นแบบนั้นเรื่องแบบนี้มันหาคำอธิบายไม่ได้เลยเวนซัตต่ว่าถ้าจะลบตัวตนของตัวเองออกไปเลิกเล่นเป็นนักสืบได้แล้วรีบไปกันเถอะเ,ออเหตุไฉนท่านถึงต้องปิดบังซ่อนมันเอาไว้เช่นนี้ด้วย บัตโตไซเราทำไมต้องมาพูดภาษาย้อนยุคด้วยเนี่ย่ขืนเรายังแถต่อไปมีหวังถูกจับได้เรื่องบัตโตไซอีกแง่เสตติ้งละครปัจจุบันของบัตโตไซคนนี้ย 1. ปกปิดตัวตน 2. คนพเนจรที่รักสันโดษไม่มีข้อมูลถิ่นฐาน 3. มีฝีมือไม่โดดเด่นมากนัก เฮ้ยดูเหมือนเซ็ตติ้งตัวละครจะเละไม่เป็นท่าแล้วมั้งลักษณะพิเศษปาฏิหาริย์ตะกกะอะไรเฮ้ยถึงเปิดใช้งานไม่ได้กันเละเนี่ยถึงจะพยายามแค้นมันออกมาเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลสักทีเฮ้ยฉันจะมาถูกจับตต่แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดหืมก็ได้ฉันยอมบอกแล้วก็ได้เสร็จแล้วเราจะได้รีบไปตามหาคนที่สูญหายกันคือว่าฉัน เหตุผลที่ฉันฟ้อนพลังเอาไว้ก็เพราะฉันฉันแค่อายนะผู้อ่านช็อกชะตาบอกว่าเขารู้สึกละอายใจกับสิ่งที่เขาเห็นเขาพยายามทำตัวเคร่งขรึมเอาไว้และพึมพำว่ามันน่ารักดีเวลาที่แมวน้อยของเขาพยายามโกหกท่านกลุ่มดาวไปตายซะฉันแค่จะลองพูดแก้ตัวเพิ่มอีกสักหน่อยจะดีไหมนะอืมก็จริงนะหมายความว่ายังไง อะไรอะไรนะที่ทำน้าแบบนี้มันหมายความว่ายังไงฮะถึงจะแค่เพราะอายแต่ก็ยิ่งดีกว่าการยึดต,ติดกับชื่อเสียงเหมือนอย่างที่โลกเป็นอยู่ตอนนี้แทานที่จะทำตัวให้โดดเด่นให้เป็นที่รู้จักแต่เธอกลับเลือกเป็นผู้สันโดษที่ช่วยเหลือผู้อื่นจากเงามืดฉันเพลอพูดอะไรอย่างอื่นนอกจากอายออกไปด้วยหรอน้าประทับใจจังน่าประทับใจมากๆเลยนักดาบมือพิฆาตบัตโตไซเฮ้ ฉันแชกจะพัวพันกับเจ้านี้นานเกินไปแล้วสินะว่ากันว่าคนที่พยายามตั้งใจทํางานอย่างหนักเนี่ยไม่มีทางเอาชนะคนที่สนุกไปกับงานได้หรอกเป็นแบบนั้นจริงๆสินะเสียเวลาโลเพลงตัวละครไปซะตั้งนานแต่ว่านะรุ่นน้องแบบนั้นมันก็ไม่ถูกนะผู้คนต่างก็ต้องทําในสิ่งที่พวกเขาต้องทําแล้วใช้ชีวิตต่อไปใครจะมาซาบซึ้งความเสียสละของคนที่ไม่ได้รู้จักกันล่ะจริงไหม แม้แต่อีกาก็ยังรู้เลยว่าควรจะหาเนื้ออยู่บนซากศพน่ะน้ำเสียงจริงจังแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยินลืมไปเลยว่าคนคนนี้ไม่เคยประสบความสูญเสียอะไรมาก่อนราชาใต้พิภพก็นะผู้คนบนโลกไม่มีทางเสี่ยงชีวิตเพื่อตามหาคนสูญหายโดยที่ไม่มีเหตุผลหรอกช่วยไม่ได้ฮะในฐนานะรุ่นพี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะรับผิดชอบเลี้ยงดูรุ่นน้องแมวเปรตให้เองหา สรุปยังไงนะมันมาลงเอ่ยแบบนี้ได้ยังไงเดี๋ยวฉันจะเป็นคนดันเธอเองเชื่อมือรุ่นพี่คนนี้ได้เลยเฮียม <Yeah. S 2> เออฉันว่าฉันคงเลือกทางผิดสลาวล่ะในขณะที่แรงเกอร์ระดับเอดทั้งสองคนกำลังเดินทางมาพร้อมกับทำตัวงี่เง่าไปด้วยนั้นตัดภาพมาที่ชั้นหก คุณได้เข้าไปในห้องฟักไข่ของพื้นที่ปนเปื้อนช่องว่างระดับบีเมื่อใดที่คุณเข้าไปที่ศูนย์กลางที่ที่มีการปนเปื้อนคุณจะได้สัมผัสกับมลพิษจากอีกโลกหนึ่งโดยตรงคุณอยู่ในสภาวะเหนื่อยล้ายอย่างรุนแรงคุณ,ณสมบัติฉายาเปิดใช้งานไม่ได้ไม่สามารถต้านทานการปนเปื้อนของมลพิษได้ติดสถานะอ่อนแอร่างกายของคุณกำลังปนเปื้อนจากมลพิษอีกโลก หากยังได้รับความเสียหายแบบนี้ต่อไปคุณอาจจะได้รับความเสียหายร้ายแรงต่อพลังชีวิตของคุณอึบอึบพี่นี่พี่คะได้สติหรือยังเนี่ยอืมพี่อึ่นซอจริงๆด้วยใครพี่จำไม่ได้หรอคะซอกาฮยอนเพื่อนสมัยมปลายของคังแจค่ะอ๋อกาฮยอน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจำได้ว่าเราอยู่แค่ชั้นสี่แล้วคนอื่นๆละ่ะคังแจอยู่ไหนอืมที่นี้คือชั้น6ค่ะเราถูกจับไว้ที่นี่พร้อมกับนักเรียนคนอื่นๆพอมีเสียงดังสนั่นเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นพวกเจ้า,มาแมลงก็ลากตัวคนที่หมดสติมาที่นี่ตอนแรกพวกเขาก็อยู่ที่นี่ด้วยกันค่ะแต่เมื่อสิบนาทีที่แล้วจู่ๆพวกสัตว์ประหลาดก็โผล่มาอีกแล้วก็จับตัวพวกเขาไป ทั้งพวกฮันสเตอร์แล้วก็คังแจด้วยค่ะกลุ่มคนที่ถูกพาตัวมาหลังจากเสียงดังนั้นตอนนี้ก็เหลือแค่พี่แล้วค่ะมอนสเตอร์ประเภทปรสิตมักจะชอบโฮส์ที่แข็งแก่่งเป็นพิเศษบางทีพวกมันอาจจะคิดว่าเราไม่ใช่โฮสที่พวกมันต้องการก็ได้เอ,อพี่คะพี่ทำอะไรสักอย่างไม่ได้หรอกคะพี่เป็นถึงแรงเกอร์เลยนะแรงเกอร์ er จากชาแนลหนึ่งที่เป็นแรงเกอร์ชาแนลหน้าของเกาหลีแล้วก็เป็นเทมเมอร์อีกด้วย สถานะดีบัฟของฉันตอนเนี้ยมันรุนแรงเกินไปค่ะหางสเตอรระดับ A จัดการกับมอนสเตอร์ระดับดีไม่ได้เพราะโดนบัฟบังคับเนี่ยนะระดับความยากของมันถูกเพิ่มขึ้นแล้วแถมยังเพิ่มขึ้นตั้งสองระดับเฮ้ยตายสิโธ่เฮ้ยเราก็เข้าใจอยู่หรอกแต่นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยทำไมการอัญเชิญอยู่ในสถานะไม่ตอบสนองการเชื่อมต่อกับคู่หูล้มเหลว ทำไมคู่หูของฉันถึงไม่ตอบสนองคู่หูคือสัตว์อัญเชิญที่เทมเมอร์อัญเชิญเรียกออกมาการอันเชิญของเทมเมอร์แบ่งออกเป็นสามประเภทคู่หูผู้พิทักษสัตว์เลี้ยงในบรรดาประเภทเหล่านี้คู่หูคือสหายเพียงคนเดียวเท่านั้นตามชื่อเรียกการอันเชิญคู่หูคือทุกอย่างสำหรับเทมเมอร์ แต่การที่เทมเมอร์ไม่มีคู่หูหรือสัตว์อันเชิญอยู่ข้างกายก็เปรียบเสมือนเสือที่ไม่มีเขี้ยวเราต้องหาทางเรียกคู่หูออกมาให้ได้อยอนจองอย้อนจองกายย้อนหยุดนะถ้าเธอทำแบบนั้นมันจะดึงความสนใจมาที่พวกเราแทนเพราะว่าใหญ่พวกเนี้ยมันเชื่อมต่อไปถึงห้องฟักไข่ของพวกมัน ไอต่ดเพื่อนของฉันน่าจะยังไม่มีอะไรอันตรายหรอกเพราะก่อนนะเนี้ยก็มีคนถูกลากตัวไปไม่ใช่หรอเจ้างูช่วยกัดใย,ยแมงมุมพวกนี้ออกให้ทีเฮะอะไรนะพี่หลุดออกมาได้ยังไงฉันอัญเชิญสัตว์เลี้ยงออกมานะ่ะรอก่อนนะฉันจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละเราต้องรีบออกไปโดยที่ไม่ให้ใครจับได้ก่อนอื่นเราเปลี่ยนที่คุยกันก่อนจะดีกว่าแล้วเพื่อนๆของฉันล่ะคะ ตอนนี้อาการของเธอน่าจะรุนแรงที่สุดนะเพราะเห็ดมันเริ่มโตแล้วเนื่อนหมายความว่าตอนนี้เชื้อโรคได้แพร่กระจายเข้าสู่ร่างกายของเธอเยอะมากแล้วแล,แ,ลแล้วฉันควรจะทำยังไงดีคะในบรรดาคนที่มากับเรามีเจ้าหน้าที่จากทีมปฏิบัติการฉุกเฉินอยู่คนหนึ่งที่จะมียารักษาอยู่เราจะเป็นต้องตามหาคนคนนั้นก่อนจริงๆเราเองก็มีคนที่อยากตามหาก่อนแต่ว่า ฉันก็คือวางฮอนยังไงล่ะยุยอึนซอเราไม่แน่ใจว่าจะเรียกเขาดีไหมถึงแม้ว่าเราจะเป็นรัเกอร์ที่มาจากชแนลหนึ่งเหมือนกันแต่โลกของเรากับคนพวกนั้นฉันแตกต่างกันเกินไปแถมเขาก็ยังเป็นหัวหน้ากิลรุ่งอรุณซึ่งควบคุมกิลอินไว้ที่เราอยู่อีกด้วยแถมยังน่ากลัวอีกต่างหากว่าแต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆเขาคือ จบการน,นี่ฉันกำลังมัวคิดอะไรอยู่เนี่ยลุกไหวไหม<ะ>เดี๋ยวก่อนคะฉันรู้สึกเหมือนเลือดไม่ไหลเวียนต้องค่อยๆขยับนะขยับพิช้าที่สุดเพื่อจะไม่ให้โดนจับได้มอนสเตอร์ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งมองเห็นกว้างมากขึ้นถ้าเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังตามจุดบอดของมันเราก็จะช่วยเหลือคนที่อยู่ในนี้ได้เธอพอจะคลานมันได้ไหมเราต้องคลานออกไปเพื่อไม่ให้พวกมันมองเห็นเรา พี่ค่ะหคือคือคังหลังพีค่ะอาาพลังแห่งล้มออ จะลอดแล้าสินะคะแกละครั้งนึงนานมาแล้วมีนักดาบคนหนึ่งที่ไม่สามารถใช้พลังเวทหรือดาบได้ถ้าไม่ใช้ดาบก็ไม่ใช่นักดาบนะสิเอาตัวมันออกไปเอ๋เดี๋ยวก่อนสิครับนักดาบคนนั้นสิ้นหวังมากเพราะตัวเธอเองก็ไร้ซึ่งพรสวรรค์เธอได้ใช้เวลาทั้งวันอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่แล้ววันนึงก็มีชายหัวล้นท้าทางใจดีที่ถือถุงร้านซุปเปอร์พูดบางอย่างกับเธอคนนั้นว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้การที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่ล่ะก็คือความแข็งแกร่งของมนุษย์พอฟังคำพูดนั้นแล้วนักดาบคนนั้นก็รู้สึกประทับใจมากตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเธอก็ได้เริ่มวิ่งวิดพื้น100ครั้งซิทอัพ1 0 0ครั้งสควอต1 0 0ครั้งแล้วก,ก็วิ่งอีก10กิโลฟังดูคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินมาจากที่ไหนเลยเอาตัวมันออกไปวปล่อยผมนะ หลังจากที่ฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงในที่สุดเธอก็ได้พลังอน,นาเหลือเชื่อมาครองซึ่งมันก็คือดาบล่องหนแต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนเพียงอย่างเดียวนั้นโลกก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแรงเกอร์รับจ้างถ่ายโฆษณาเบียร์บ้างล่ะออกตัวแสดงละครซีรีส์บ้างล่ะออกสื่อให้สัมภาษณ์โปรโมตตัวละครบ้างล่ะเออะก็ปีนหอคอยบ้างล่ะแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เธอคนนั้นรู้สึกผิดหวังและก็ละอายใจเป็นอย่างมากกับความปรารถนาทางโลกของแรงเกอร์ในตอนนี้เธอจึงตัดสินใจคอยปกป้องผู้คนในเงามืดไม่ให้ใครรู้ตัวเหมือนนักดาบที่มองไม่เห็นของเธอนั่นเองนักดาบฮันสเตอร์ระดับบีผู้ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดจบบริบูรณ์วีรบ,บุรุษในเงามืดตัวจริงของยุคนี้ จิตวิญญาณของผู้ที่ปีนป่ายขึ้นมาจากจุดที่ต่ําที่สุดยันจุดที่สูงที่สุดช่างน,น่าทึ่งจริงๆเออ,อยังไงก็ขอให้เก็บเรื่องนี้ไว้หน่อยนะทุกคนเลยนะเข้าใจไหมถ้าไม่ใช่เพราะสถานการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้แบบนี้แมวเปรตคงไม่มีทางเปิดเผยพลังของตัวเองหรอกสุดท้ายแล้วเรื่องดาบนะ่ะอย่าให้อคติมาบดบังดาบของเจ้าสิไอเจ้างั่ง อย่าให้อคติมาบทบังดาบล่ะเอ้นั่นมันคำพูดของฉันนี้นะไอ้จงั่งนี่บางทีอาจจะเป็นเพราะฉันเองแหละที่งโง่เองสถานที่ที่คนส่วนใหญ่ถูกลักพาตัวไปนั่นก็คือชั้นที่เจ็ดหะห้องมืดไม่มีทีท่าวรังใหม่ของมันจะทะลุหรือว่าแตกออกไปได้เลยหายใจไม่ออกไม่ไหวแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเป็นอีกครั้งที่เธอได้ปล่อยท่าแผลแหงลมออกมาต่อหน้าคนอื่นนี่มันบ้าอะไรกันนี่ฉันต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้พลังเวทที่น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้ถูกใครจับได้แล้วก็ฟาดฟันออกไปให้เหมือนกับดาบ แหน้าแรงกอระดับเอคนหนึ่งระดับ A1 นคนระดับ BB อีอีหนึ่งคนแล้วก็คนอื่นๆอีกมันยากพอๆกับการแกะเมล็ดถั่วให้เป็นพระราชวังเลยการโจมตีที่มองไม่เห็นรู้ตัวอีกทีก็ถูกตัดเข้าให้ซะแล้วเอ๊ะการเรียนรู้ที่แท้จริงคือปลดปล่อยตัวเองจากความกังวลและมองดูภาพรวมของสถานการณ์ที่เป็นอยู่และก้าวเข้าสู่การตรัสรู้ลักษณะหัวใจคาบดาบถูกปลดล็อกแล้ว สายาพิเศษนักคาบดาบมือพิฆาตบัตรไซโตถูกปลดล็อกแล้วเอ๋แมวเปรตมีอะไรหรอเปล่าๆนะก็แค่รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเพลงปราดนักดาบดังขึ้นมาเลยฮะตายสิขอบคุณใครบางคนที่มอบประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้นะถ้าช้ากว่าน,นี้แล้วล่ะก็ฉันคงได้ไกลายเป็นศพไปแล้ว เุ้ยเวนจริงๆเกือบได้ข้ามแม่น้ําสติกแล้วไงล่ะแถมยังต้องมาตัวเหม็นเน่าแบบนี้อีกพูดบ้าอะไรอยู่นั่นน่ะไม่คิดจะขอบคุณเขาเลยสักคำหรือไงคังแจใจเย็นๆก่อนนะขอบคุณอะไรเหลยวไหลพวกเราต่างหากที่เป็นคนเข้ามาช่วยนะเหล่านั้นมันอะไรเป็นตุ๊ดหรือไงทําไมถึงได้ต้องประครบประงมขนาดนั้นด้วยอย่ามาไร้สาระจะได้ไหมพี่ชายของฉันเป็นคนช่วยคนพวกนี้ตั้งหาก ทั้งแจฉันบอกให้หยุดขอโทษด้วยนะครับหัวหน้าทีมเพราะว่าเขายังเด็กอย่าถือสาเลยนะครับเอาอย่างนั้นก็ได้ฮทั้งพี่ทั้งน้องเหมือนกันไม่มีผิดน้ารังเกียจลุงนี่มันน่ารังเกียจชะมัดจองจินช้อนว่าไงนะไหนหมองฉลพูดใหม่อีกทีสิ ก็ไอพวกคนชั้งพรามชอบถุยน้ำลายใส่พื้นนะ่ะมันน่ารังเกียจเอ่ว่าไงนะยายเปียกนี่ <c oughs> ลุงเป็นพวกคนประเภทนั้นใช่ไหมลุงจอนจินชอนถ้าไม่ใช่ก็พูดออกมาได้เลยนะ <c oughs> ชายร่างใหญ่กับผู้หญิงตัวเล็กในตอนนั้นทุกคนต่างกระับรู้ได้ทันที ว่าใครที่ตัวใหญ่มากกว่ากันความรู้สึกนี่มัน <c oughs> <c oughs> การจู่โจมของดันเจี้ยนยังไม่เสร็จสิ้นนะครับพวกมอสเตอร์ก็ยังอยู่แถมดันเจียนคอ <c oughs> ก็ยังไม่ถูกทำลายอีกด้วยต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับใช่แล้วรีบไปกันเถอะพลเรือนเชิญทางด้านนี้นะครับส่วนทีมค้นหามาทางด้านนี้ ดันเจียนคอน่าจะอยู่บรดาดฟ้าของโครงสร้างดันเจียนแล้วก็คุณแมวเปรตผมมีเรื่องจะถามคุณหน่อยนะครับฉันทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องดันเจียนเลยนะเปล่าครับผมใช้เวลาแค่แป๊บเดียว <c oughs> รบกวนคุณดูที่หน้าจอนี้นะครับที่เนี่ยต่างจากหอคอยที่ไม่สามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้จะเรียกว่า มันติดเป็นนิสัยก็ได้ครับที่ต้องตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของผู้ปลุกพลังที่รับผิดช,ชอบในระหว่างภารกิจผมได้ใส่ชื่อของคุณคยอนจีโอลงไปในฐานข้อมูลส่วนกลางดูแล้วมันขึ้นว่าเป็นข้อมูลลับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เห็นตัวหนังสือที่ขึ้นมาแบบนี้คุณเป็นใครกันแน่ครับอืมว่ากันว่าความอยากรู้อยากเห็นมันฆ่าแมวให้ตายได้นะ เออผมไม่มีเจตนาที่จะทำแบบนั้นครับอืมเฮ้ต้องไปเคลียร์ดันเจียนกันไม่ใช่หรอเออใช่ครับเหลือแค่กำจัดพวกมอนสเตอร์ที่อยู่บริเวณรอบๆแล้วก็ไปทำลายดันเจียนคอเท่านั้นถึงแม้ว่าคุณจะช่วยพวกเรามาเยอะแล้วแต่ก็ได้โปรดช่วยพวกเราไปจนจบด้วยเถะนะครับ อืมฮันเตอร์ของรัฐบาลเนี่ยมักจะรู้จักใช้วิธีเข้าหาคนอื่นให้ใจอ่อนอยู่เรื่อยเลยช้างเธอเป็นแบบนี้ก็มีเร็วเหมือนกันถือว่านี่เป็นตัวละครสำรองที่สร้างขึ้นมาใหม่แต่ก็แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นที่จะเซอร์วิสให้เป็นพิเศษละกันลักษณะหัวใจดาบถูกเปิดใช้งานถ่ายทอดสดการสังหารหมู่ดินเจียนบระดับเรียวทาวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ NVV อะไรล่ะนัน <laughs> ่นกล้องแบบไหนเนี่ยฮ <laughs> ซ่อนกล้องเหรอเดี๋ยวก็น,นะนั่นอย่างน้อยก็ระด,ดับบีเลยไม่ใช่หรอมีอไรเป็นผ่านแวบๆด้วยมีใครเห็นไหมนั่นคือนักดาบหรอแต่ฉันมองไม่เห็นดาบเลยนะภาพมันแตกมากจนมองไม่เห็นน้าเลยดูเหมือนจะถึงยุคทองใหม่อีกแล้วสินะคนที่มีความสามารถเริ่มหลั่งไหลออกมาแล้ว เฮ้ยตหยสิไม่ออกไปข้างนอกจะดีกว่านะตอนนี้คุณนายอ่อนไหวมากๆเลยเดี๋ยวฉันก็กลับมาจะไปไหนหรอชงโน โปรดติดตามตอนต่อไปถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครป์ช่องว่างอย่างวุ่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ